ต่อเลยนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับทีมงานยังไงครับยังไงครับมา อ้าวส่งเข้าประกวดเอาละครับมาดูครับ40ไร่วันนี้มาชาวทีเดียว40ไร่ยังไงยังไงมาอีกคู่นะวันนี้ตัดเชือก2แล้วครับเดี๋ยวชิงที่3เรียบร้อยไม่เข้าโอ้โหเลยชิงเหนือเอาแล้ว40ไร่ยังไงเสียวสวยจริงๆยังไงพี่คิกจ้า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 ไม่เข้าโอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้โหนี่ครับสิงห์เหนือตัวเล็กที่มีมารยาทคืนกาต้ายังชนะ3 จุดโทษเลยเอาละครับ40ไร่โอ้โหคู่ขี้สูสีทีเดียวครับมันเป็นรอบตัดเชือกเก้าเรียบร้อยยิงเหนือยังไงจ้าไม่เข้าโอ้จ้าไม่เข้า ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงยิงยิงไม่เข้าโอ้โห ยิงกลับไปตัดเชือกคู่แรกของ12ขวบยังไงยังไงจ้า โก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  เอาแล้ว1-0พูนสวัสดิ์ครับสิงห์เหนือบางแหล จะมาดูกันต่อครับไปแล้วครับ40ไร่ยังไงยังไงใจ ไม่เข้ากรอบ เอาแล้วครับว่ารู้สึกจะทักทายครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งวันนี้เรากรรมการตัดสินแล้วครับตอนนี้ยังไงครับ40ไร่โอ้โหทีมก็คงจะใส่พิสมกันเต็มที่ครับเพราะเป็นรอบตัดเชือกด้วยแล้วชนะเข้าชิงกันมาชิงที่3เอาละครับมาดูไปเลย โอ้โห ยังไงยังไงครับว่ายังไงครับ40ไร่40ไร่โอ้โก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 2-0ไปแล้วนะครับ2-0ไปแล้วนะครับหมายเลข10ใช่หรือเปล่า หมายเลข10ครับทำประตูที่2ให้กับทีมของสักหน่อยนะครับไปแล้วครับว่า40ไร่ยังไงไปไหนหมดครับจังหวะเดียวไม่ตรงครับโอ้โหครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับวันนี้สิงห์เหนือชุดเล็กยังไงเรียบร้อย เข้าอีกแล้วครับโอ้โหไม่ทันดูครับว่า เอาละครับ3-0แล้วครับ3-0เอาละครับเรามาดูการแก้เกมสิงห์เหนือครับโยนไปให้โอ้โหสวยทีเดียวครับนี่ครับเป็นเปิดไปโอ้โหสวยงามจริงๆครับสิงห์เหนือไปยังไงไปยังไงจ้าโอ้โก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 อีกแล้วหลบซ้ายหลบขวายังไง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  กลัวไม่เข้าเข้าไม่เข้ากลัวไม่เข้าเข้าไปซ้ำกันในโกเลย โอ้โหไปแล้วครับ5-0แล้วเอาแล้วถูกเขาไม่ธรรมดาครับเอาแล้วยังไงครับคนเดียวโอ้โห ไปแล้วไปเลยครับทีมเหนือไปเลยเดียวไม่เป็นไรครับเราต้องสู้นะครับเราต้องสู้กีฬาคือกีฬาครับแพ้คือแพ้ครับติด40ไร่ยังไงยังไงใจ เรียบร้อยโรงเรียนขีดไปอีกแล้วครับป้าครับอย่าลืมครับวันนี้ก็วันที่11ไปแล้วเวียงยาวมาเลยครับป้า40ไร่จับเหมือนโยนแม่นเหลือเกินครับยังไงยังไงตามตามโอ้โหอีกห้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับยิงคนละเม็ดก็จบแล้วกรรมการบอกป้าครับสิงห์เหนือเปล่าเอาละครับมาดูการแก้เกมของสิงห์เหนือดีขึ้นมาแล้ว เอาละครับสิงห์เหนือถ้ายิงถ้าผ่านนะครับสิงห์เหนือโอ้